ผีคอหัก ผมไม่เคยคิดเลยว่าคำว่ามองไม่เห็น แต่เหมือนมีคนมองอยู่ มันจะรู้สึกหลอนขนาดนี้ คืนวันนั้น ผมต้องขับรถกลับบ้านคนเดียว ดึกมากแล้ว ถนนโล่งจนเหมือนทั้งโลกเหลือผมแค่คนเดียว ข้างทางเป็นป่ารก มีแค่ไฟถนนที่ติดติดดับดับๆ ลมพัดแรงจนเสียงใบไม้เสียดสีกันดัง สู้ สู้ แปลกตรงที่แม้จะป่าแต่เงียบเกินไป ไม่มีเสียงจิ้งหรีด ไม่มีเสียงกบ ไม่มีอะไรเลยนอกจากเสียงลมกับเสียงเครื่องยนต์ของผม ตอนนั้นผมเริ่มรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบตัว มันทำให้ผมเผลอส่องกระจกหลัง แล้วผมเห็นบางอย่างแวบเดียว เหมือนเงาคนนั่งอยู่เบาะหลัง ผมหายใจสะดุด ใจเต้นแรง พอรีบหันไปมองจริง ๆ กลับไม่มีใคร แต่กลิ่นเหม็นตุตุคล้ายเลือดคาวผสมกลิ่นเน่า กลับโชยขึ้นมาในรถจนแทบอาเจียน ผมขับต่อด้วยความหวาดระแวง ไม่กล้าหยุด ไม่กล้ามองกระจกหลัง แต่ยิ่งขับยิ่งรู้สึกว่าเบาะข้างหลังยวบลงเหมือนมีคนนั่งอยู่ ผมพยายามเปิดเพลงกลบความกลัว แต่เครื่องเสียงกลับมีเสียงซ่าๆ แล้วจู่ๆเพลงก็ดับ ตามด้วยเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆใกล้หูผม หันมาสิ หันมาหาฉัน เสียงนั้นทำให้ผมแทบเหยียบเบรก แต่ผมกัดฟันไม่หัน ไม่แม้แต่จะมองกระจกหลัง ผมพยายามเร่งรถให้เร็วที่สุด แต่ทันใดนั้น เหมือนมีลมหายใจเย็นๆเป่าที่ต้นคอ แล้วเสียงนั้นมากกว่าเดิม หันมาดูสิ หันมา หันมาหาฉัน ผมหลุดสบถในใจ อย่าหัน อย่าหัน แล้วเหยียบคันเร่งเต็มที่ แต่จู่ๆรถผมก็ดับสนิท ทุกอย่างเงียบลง เหลือแค่เสียงหัวใจผมเต้นโครมๆ ไฟหน้ารถดับหมด ความมืดกลืนกินทุกอย่าง และตอนนั้นเอง ผมได้ยินเสียงกระดูกดังก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก มันเหมือนเสียงคอคนหักทีละนิด เสียงนั้นดังมาจากเบาะหลัง ช้าๆ ใกล้ขึ้นเรื่อยๆ ผมตัวแข็งไม่กล้าขยับ เหงื่อแตกทั่วตัว แล้วจู่ๆมือเย็นเฉียบคว้ามบ่าผม ผมสะดุ้งสุดตัวหันขวับไปโดยไม่คิด และผมเห็นมันเต็มสองตา ผู้หญิงผมยาว หน้าเละเหมือนถูกกระแทกแรง คอหักบิดไปด้านหลัง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แต่ตายังคงจ้องมาที่ผม ยิ้มกว้างจนแก้มฉีก ผมกรีดร้องสุดเสียง พยายามเปิดประตูหนี แต่เสียงหัวเราะของเธอดังสะท้อนในหู หนีไม่พ้น ไปด้วยกัน แล้วเธอค่อยๆ คลานจากเบาะหลังขึ้นมา มือเย็นเหมือนน้ำแข็งจับคอผมแน่น ความมืดรอบๆเหมือนปิดตายทุกทาง ภาพสุดท้ายที่ผมเห็น คือใบหน้าเธอแนบข้างแก้มผม ฟังเสียงกระดูกคอตัวเอง ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ก่อนที่ทุกอย่างจะดับวูบไป เช้าวันต่อมา คนเจอรถผมจอดทิ้งไว้กลางทาง ประตูล็อก ไม่มีร่องรอยคนอยู่ในรถ แต่ที่เบาะหลัง มีรอยเลือดเป็นทางยาว เหมือนมีบางอย่างถูกลากออกไปในป่า เขาว่ากันว่าตั้งแต่วันนั้นมา ใครขับผ่านเส้นทางนี้ตอนดึกๆ มักจะได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบ หันมาสิ หันมาหาฉัน หลังจากข่าวรถเก๋งคันนั้นถูกพบกลางทางพร้อมคราบเลือดประหลาด คนในพื้นที่เริ่มล่ำลือกันหนักว่า ถนนเส้นนั้นมีผีคอหัก แต่แทนที่จะทำให้คนกลัว มันกลับดึงดูดคนบางประเภท รวมถึงผมเอง ผมชื่อวิน ทำรายการแนวล่าท้าผีทาง YouTube พอได้ยินเรื่องนี้ก็เหมือนเจอทอง คอนเทนต์แบบนี้คนดูเพียบ ผมกับเพื่อนอีกสองคน ก้องกับเบียร์ ตัดสินใจไปถ่ายทำทันทีในคืนเดือนมืด แบบที่ข่าวเล่าว่ามีคนหาย เราขับรถไปจอดใกล้จุดที่พบรถคันนั้น ถนนเงียบสนิท มีเพียงแสงไฟหน้ารถกับป่ารกมืดลึกเหมือนอ้าปากรอเขมือบ ทุกอย่างนิ่งจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองชัด ผมเปิดกล้องไลฟ์สด พร้อมพูดติดตลกกลบความกลัว แต่ลึกๆมันอึดอัดแปลกๆ วิน มึงได้ยินปะ เสียงเหมือนมีคนเดินตาม ผมเงี่ยหูฟัง จริง เสียงใบไม้แห้งย่ำ กรอบ แกรบ กรอบ แกรบ แต่มันไม่ใช่เสียงลม เสียงนั้นหนักเหมือนเท้ามนุษย์เดินวนรอบๆพวกเรา ผมหันกล้องหมุนรอบ ไม่มีใคร นอกจากต้นไม้ดำทะมึนเรียงราย ผมพูดแต่ในใจเริ่มเย็นวาบ และอยู่ๆเสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆ ก็ดังผ่านไมค์กล้อง หันมาสิ หันมาหาฉัน ผมหยุดนิ่ง เลือดในกายแทบหยุดไหล เพราะเสียงนั้นมาจากด้านหลังผมชัดเจน ทั้งที่เมื่อกี้ยังไม่มีใครอยู่ตรงนั้น ผมรีบหันขวับไป ไม่มีอะไร นอกจากความมืด กล้องเริ่มหน้าซีด มึง อย่าถ่ายแล้ว กลับเฮ้อะ กูแม่งขนลุก เบียร์หัวเราะข่ม อย่าบอกกูว่ากลัวผี แล้วหันกล้องไปส่องป่าพร้อมตะโกนว่า ออกมาดิ ถ้ามีจริง คำพูดนั้นเหมือนปลุกอะไรบางอย่าง เพราะทันใดนั้น ลมแรงพัดโหม เสียงใบไม้ดังสนั่นเหมือนคนเป็นร้อยวิ่งสวนทาง ผมได้ยินเสียงกระดูกดังก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ดังมาจากในความมืด แล้วบางอย่างก็โผล่เข้ามาในแสงไฟรถผม ผู้หญิงผมยาว เสื้อผ้าขาดรุ่งริ่ง หน้าแหลกเหลว คอบิดผิดธรรมชาติจนหันมาจ้องเราตรงๆ โดยที่ตัวเธอยังหันหลังอยู่ ดวงตาขาวโพลน ยิ้มกว้างจนมุมปากฉีกถึงแก้ม เฮ้ย วิ่ง ผมตะโกน พวกเรากระโดดขึ้นรถทันที ผมสตาร์ทเครื่องใจกระหน่ำเร่งคันเร่งเต็มที่ แต่พอเงยหน้ามองกระจกหลัง เธอนั่งอยู่บนกระโปรงหลังรถแล้ว คอหักบิดกลับมามองยิ้มพร้อมเสียงหัวเราะ ฮ่าฮ่าฮ่า บีกรีดร้องลั่น พยายามเอื้อมไปปิดกระจกหลัง แต่จู่ๆเสียงปั้งดังสนั่น กระจกแตกเป็นเสียงมือซีดของเธอคว้ามคอเบียร์ดึงออกไปนอกหน้าต่างต่อหน้าต่อตา ผมพยายามเหยียบเบรก ก้องตะโกนลั่น แต่ทันทีที่ผมหันไปมองข้างทาง ผมเห็นเธอหักคอเบียร์ดัง กรอบ แล้วลากร่างหายเข้าไปในป่า ผมแทบอ้วก ก้องร้องไห้เหมือนคนเสียสติ ผมสตาร์ทรถต่อ พยายามขับให้เร็วที่สุด แต่ทุกครั้งที่ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า ผมเห็นเธอยืนอยู่กลางถนนทุกครั้ง ไม่มีเสียง ไม่มีการขยับ แค่ยิ้ม แล้วหายไปในเสี้ยววินาที ผมกับก้องตัดสินใจกระโดดลงรถวิ่งหนีเข้าป่า หวังหาทางลัดไปหมู่บ้าน แต่ยิ่งวิ่งเสียงก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก ดังไล่หลังเร็วขึ้นเรื่อยๆ พร้อมเสียงกระซิบหลายเสียงประสานกัน หันมาสิ หันมาสิ หันมา หันมาหาฉัน ก้องทนไม่ไหวหันกลับไป และผมได้ยินเสียงกรีดร้องสั้นๆ ก่อนที่เสียงจะขาดหาย เหลือเพียงเสียงกระดูกบิดดังลั่น ผมไม่กล้าหัน ไม่กล้าแม้แต่จะหยุดหายใจ วิ่งสุดแรงจนสะดุดล้มกลิ้งลงเนินชนเข้ากับลำต้นไม้ใหญ่จนหัวแตก ก่อนจะสลบ ผมเห็นเธอคลานลงมาจากกิ่งไม้เหนือหัว คอบิดกลับด้าน ตายิ้ม พร้อมเอ่ยเสียงเย็นเยียบว่า ยังเหลือมึง ผมตื่นขึ้นในโรงพยาบาลวันต่อมา มีคนเจอผมสลบอยู่ข้างทาง แต่ไม่พบร่างของก้องและเบียร์ พวกเขาหายไปเหมือนไม่เคยมีตัวตน และที่มือผม มีเส้นผมยาวยุ่ยพันแน่นอยู่เต็มกำมือ ตั้งแต่วันนั้น ผมได้ยินเสียงกระซิบในความมืดเสมอ โดยเฉพาะเวลาขับรถตอนกลางคืน เสียงเดิม หันมาสิ หันมาหาฉัน ผมรู้ว่ามันยังตามผมอยู่ และครั้งต่อไป ผมอาจไม่รอดเหมือนครั้งนี้